การ์ตูน ทุ่มสุดตัวเพื่อสร้อยนาคี ยอมรับนาวฝีมือเยี่ยม ละครลงจอแถมนักแสดงก็ฮอตไปด้วย และสาวคู่ชิงหัวใจกับเจ้าแม่นาคี การ์ตูน ณัฐฌา คู่ปรับกับทาวดี หรือเจ้าแม่นาคีที่รับบทโดย นาว ทิสานาฏ ในละครดราม่าแฟนตาซีฟอร์มใหญ่สร้อยนาคีทางช่อง 7HD งานนี้นอกจากความสวยจะโดดเด่นแล้วบทบาทก็เข้าตา จนได้รับ feedback แรงจากแฟนๆ เธอเผยความรู้สึกถึงบทบาทที่ได้รับ feedback จากละครคือดีมาก ดีใจและขอบคุณที่ทุกคนชอบกับบทบาทที่ได้รับ ยอมรับว่าแรกๆเกร็งมาก เพราะอ่านบทปุ๊บ โอ้โห ฉากแรกๆที่เจอกับพี่นาวคือปะทะอารมณ์กันเลย ต้องยอมรับเลยว่าพี่นาวที่สุดจริงๆ เราก็ว่าเราทำการบ้านไปในเวอร์ชั่นเราค่อนข้างที่บึ้งแล้ว แต่พอเจอพี่นาวเข้าฉากเดียว เลยรู้ว่าเราต้องเพิ่มพลังเข้าไปอีก ซึ่งพี่นาวก็น่ารักมาก ถ้ารู้ว่าฉากไหนที่ต้องมีบทพูดยาวๆ ต้องเล่นหลายอารมณ์ พี่เขาจะคอยถามว่าตูนติดตรงไหน พี่นาวจะช่วย support ตลอด ไม่ใช่แค่พี่นาวคนเดียวที่ support หนูนะคะ พี่ๆทุกคนเลยที่สอนให้ความรู้ ได้ประสบการณ์ ได้ลองได้ฝึกทักษะการแสดงใหม่ๆหลายอย่าง มาจากการได้มาทำงานละครเรื่องนี้